เน้นประหยัดขับดีเมืองขับง่ายจอดง่ายต้องคันนี้นะคะ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง Sport สีขาวสวยๆ แบบนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตร ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ full option มาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ ด้านในเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ใบ ความปลอดภัยคุ้มค่านะคะ เบาะพับปรับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ใครกำลังมองหารถอีโคคาร์เน้นประหยัดน้ำมันอย่าพลาดชมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพามาชมรถเข้าใหม่ Eco Car น่าใช้ของเราอีกหนึ่งคันนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยสภาพดีคัดเกรด เอ แนะนำที่นี่เลยนะคะ เพชรยนต์ ร้านเราเปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ รับประกันคุณภาพโครงสร้างตัวถังเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีกลับสีกอไม้นะคะการันตีไมล์แท้โครงสร้างเดิมนะคะ วันนี้พามาพบกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ อยากผ่อนสบายๆเบาๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ เน้นประหยัดน้ำมัน ขับขี่ในเมืองนะคะ ทรงสวยสไตล์สปอร์ตนะคะ ค่า maintenance ถูกนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใดๆ ราคาประหยัดนะคะ เป็นรถคันแรกแนะนำเป็นยาริสคันนี้นะคะ เดี๋ยวตักพาดูนะคะ ตัวโครงสร้างรถเส้นสายนะคะ ลวดลายของตัวรถนะคะ ภายในมีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้นะคะ การันตีได้เลยรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ ให้เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ มีไฟ light daylight แบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมกันเลยนะคะ การันตีโคมแท้โคมเดิมนะคะ ด้านหน้าไม่มีอุบัติเหตุใดๆอย่างแน่นอนนะคะ สี่สิบห้า องศาของตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ทรงนี้น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นมากๆนะคะ ประหยัดน้ำมันคันเล็ก ขับง่ายจอดง่ายนะคะ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆนะจ๊ะ กระจกได้ปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาที่ข้างกระจก นะคะ ตัวกระจกเป็นคนละสีกับตัวรถมาให้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะ กระจกรอบคันเป็นกระจกเดิมแท้จากโตโยต้ามาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ ใครเน้นขับในเมือง รถติด เอาไปทำงานเป็นรถคันแรก นักศึกษาจบใหม่ ตังแนะนำ Yaris เลยนะคะ ดูแลง่ายค่า maintenance ถูกนะคะ ออปชั่นไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะสำหรับผู้หญิงผู้หญิงอย่างเรานะคะ พี่ๆ ใครที่ดูรถไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่อยากได้รถที่ดูแลยาก แนะนำเป็น Yaris นะคะ ขับง่ายจอดง่าย ช่วงล่างดูแลง่ายนะคะ เปลี่ยนถ่าย maintenance ตามรอบของมันใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ ล้อแม็กลายใบพัดตัวนี้ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างต่างๆ การันตีได้เลยโครงสร้างเดิมนะคะใช้เห็นกันชัดๆแบบนี้ ไม่มีโช้คแตกนะคะ น้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างต่างๆ ไม่มีตัดต่อใดๆนะคะ การันตีได้เลยว่าได้รถสวยสภาพดีนะคะ กระจกบานคู่หน้าเป็นกระจกกันขโมยด้วยนะคะ ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน สีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลย เบาะด้านหน้าแทบจะไม่ยับเลยนะคะ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นสภาพสวยกริบมากนะคะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจอยู่นะครบ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ เป็นตัวสปอร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ หัวน็อตตรงฝาประตูนะคะ ประตูไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ การันตีได้เลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆอ่ะไล่มาเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นตัวบุหนังนะคะ แป้นตรงนี้นะคะที่ปรับกระจกเป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะคะ สังเกตตะเข็บต่างๆ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะนี่ จิกไปจะเป็นรอยเล็บนะคะ จะมีความยืดหยุ่นนะคะ มีไม่แข็งไปแล้วก็ไม่นิ่มไปนะคะ ขอบยางกันเสียงนะคะ แน่นๆตึงๆแบบนี้ ตะเข็บต่างๆนะคะ นี่ตะเข็บมาร์กประตูเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ กลมๆมนๆแบบนี้เลยนะคะ ใครกำลังมองหา Yaris ไว้ใช้งานสักคัน แนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่ไม่เยอะราคากำลังดีสครับเพจใส่มาให้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยทุกซอกทุกมุมนะคะ ตักเช็คให้เบื้องต้นแล้วนะคะ สภาพสวยกริบมากสำหรับคันนี้นะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานการันตีได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะคะพี่ๆ ให้ดูตะเข็บด้านบนสักนิดหนึ่ง ตะเข็บไม่เคยแกะเลยนะคะ นี่ดูเลย เนี่ยกระดูกงูเห็นไหมคะ ตะเข็บสปอนเม็ดอาร์คต่างๆ การันตีได้เลยนะคะ เนียนแนบสนิทแบบนี้นะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวยางไม่เคยแกะออกเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เบาะพับปรับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบหกสิบ ด้วยนะคะ ด้านในก็กว้างขวางแบบนี้นะคะนี่ เบาะพับแยกอิสระได้แบบนี้เลย สี่สิบหกสิบ แบบนี้นะคะ ตะเข็บต่างๆ การันตีได้เลยว่าเดิมจากโรงงานนะคะ ออปชั่นใส่มาให้เต็มแล้วสำหรับวัยรุ่นคนหนึ่ง ออปชั่นเท่านี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ การันตีไฟเดิม มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ได้ท้ายเป็นสไตล์ ห้า ประตู ด้านหลังกว้างแบบนี้ ถ้าใครเน้นขนของพับเบาะไปได้เลย เพิ่มความกว้างของห้องโดยสารได้อีกนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่เคยแกะไม่เคยไขนะคะ การันตีได้เลยนี่มาร์คเดิมจากโรงงาน เฉดสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไม่เคยแกะ ไฟนี้ไฟท้ายนะคะ ไฟแท้จากโรงงานเลย ยี่ห้อไทยโคอิโตะ โตโยต้าจะใช้เป็นแบรนด์รุ่นนี้นะคะ ในการประกอบตัวชุดไฟ ตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานนะคะ ซีลจะเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าประตูซ้ายประตูขวานะคะ ใช้ซีลเดียวกันทั้งหมดเลย โครงสร้างด้านล่าง เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซีลทางมะพร้าวนี่ ซีลเดิมจากโรงงาน การันตีให้เห็นได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยกริบมากนะคะ ด้านล่างแอ่งกระทะ ไม่มีน้ำขังนะคะ ไม่มีรอยสนิมขึ้นตะคงตะเข็บใดๆนะคะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุจากด้านหน้าด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในกัน ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ให้อะไรมาบ้างนะคะ มาที่ฝั่งคนขับกันเลย ให้ตัวกระจกออโต้ที่คนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าอยู่ที่แผงประตูตรงนี้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆ การันตีได้เลยว่าเดิมจากโรงงานนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา ช่วงล่างดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ขับเคลื่อนด้วยสองล้อหน้านะคะสำหรับเราผู้หญิงเหมาะมากๆนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะคะ เรื่องความปลอดภัยล่ะ ความปลอดภัย คันนี้มีแอร์แบ็กให้หมด อ่า มีแอร์แบ็กให้หมด เก้า ใบนะจ๊ะ ว้าว คุ้มค่าคุ้มราคามาก เก้า ใบมีอะไรบ้าง ด้านหน้า หนึ่ง สอง เสา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสา ซี อีก สอง แปด หก แปด เก้า ที่เบาะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ๆมองไม่เห็นภาพ นี่ที่เบาะ สองข้างมี แล้วก็ที่หัวเข่าอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ โตโยต้าให้มาคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับ แอร์แบ็ก นะคะ ให้มาคุ้มมากเลย เป็น อีโก้คาร์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ หน้าจอเป็นแบบปุ่มสัมผัสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ แอร์เป็นออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์เป็นสีดำแบบ piano black นะคะ ด้านในเบาะปรับได้ปกติเลยจะสูงจะต่ำนะคะ จะอยากได้สูงหรือว่าอยากได้ต่ำ ปรับได้หมดเลย เดินหน้าถอยหลังอะไรใดๆนะคะ แล้วก็ไม่มีจุดอับสายตาเลยนะคะ พี่ๆดูเลยนะ นี่ค่ะ เหมาะกับเรามากๆสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ไม่อยากได้รถคันใหญ่ เน้นประหยัดน้ำมันนักศึกษาจบใหม่ ตักเลือกให้แล้ว เป็น Yaris คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ขายต่อนะคะ ขับไปสักพักหนึ่ง สามสี่ ปี ขายต่อโตโยต้าราคาไม่ตกไม่ลงมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหกร้อยสิบแปด กิโลเมตร พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ออปชั่นใส่มาให้ครบแล้วนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อได้เลยนะคะ Apple CarPlay ใส่มาให้ครบๆนะคะ ออปชั่นใส่มาจุกๆนะคะ คันนี้รถลำดับเดียวในเล่มด้วยนะคะ รถลำดับเดียวในเล่มด้วยนะคะ สภาพสวยกริบมากนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ นี่ลำดับเดียวให้ดูนิดนึงปุ๊บ อ่า เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ดูแลรถดีมากๆนะคะ ซื้อมาแทบจะไม่ค่อยได้ขับเลยนะคะ พี่ๆไปใส่เพิ่มอาจจะใส่กล้องหน้ารถเพิ่มแค่นั้นนะคะ เพราะกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาดูตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ Toyota วี วี ที ไอ อี ของเขานั่นเองนะคะ การดูแลรักษาดูแลง่ายนะคะ ค่า maintenance ถูกนะคะ เซอร์วงสวิตตามรอบเนี่ยเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่า maintenance ดีดูแลง่ายนะคะ ในตัวส่วนของโครงสร้างนะคะ การันตีได้เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ พอนะตรงนี้ด้านในไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการไขการแกะทำสีนะคะ การันตีได้เลยคันนี้ไมล์ห้าหมื่นคือสภาพสวยกริบมากนะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้เดิมจากโรงงานสติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบเลยทุกจุดนะคะ การันตีได้เลยเฉดสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะพ่อค้าแม่ขายพนักงานประจำนะคะ เพิ่งเริ่มทำงานทักมาคุยทักมาสอบถามกันได้นะคะ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ ตะเข็บนะคะนี่ตรงหัวโช้คสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ เดิมจากโรงงานคือเขาจะนำอะไหล่ชิ้นส่วนของตัวรถทั้งชิ้นลงไปจุ่มในถังสีของเขา แล้วก็ยกขึ้นมาประกอบนะคะ สีมันจะสม่ำเสมอกันทุกจุดนะคะ ให้ดูต่างๆนี่ค่ะ ตัวหัวน็อต ล็อกโคมไฟนะคะ ด้านหน้าการันตีได้เลย ไม่มีแกะไม่ไขไม่มีขยับนะคะ ใครได้คันนี้ไปสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดงนะคะพี่ๆ เหมือนได้รถป้ายแดงไปเลยนะคะ ตัวเครื่องด้านในนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยอะนะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ เช็คตัวเครื่องเลขเครื่องเลขถังได้นะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยมากนะคะ ด้านหน้าไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ไม่เคยแกะทำสีเลย คันนี้ด้านหน้าได้สีเดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้น สนใจรีบติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์สอบถามรายละเอียดตัวรถนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม คันนี้ยังอยู่ไหม สอบถามได้เลยนะคะ ตักยินดีถ่ายวิดีโอหรือว่าส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้พี่ๆนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้ โทรเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนที่ Toyota yaris คันนี้ สวัสดีค่ะ